ทำให้เต็มที่แล้วก็เดี๋ยวผลลัพธ์มันก็จะตามมาเองค่ะ ก็เหมือนมันทำให้เราไม่ได้ give up กลางทางค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสตาร์นะคะ สอบติด Med CICM ค่ะ เพราะว่ามีประสบการณ์ได้ไป Shadow ค่ะ แล้วก็ได้ไปทำจิตอาสากับเพื่อนๆ แล้วก็ประกอบกับว่าเป็นคนที่ชอบเรียนชีวะด้วยค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะลองสอบเข้าคณะแพทย์ดูค่ะ เพราะว่า CICM มีโปรแกรม International โปรแกรมค่ะ อย่างที่หนูสอบที่โปรแกรมที่หนูเรียนก็คือCICM IP ก็จะเรียนที่กรุงเทพ 3 ปี แล้วก็จะไปที่โรงพยาบาลระยองอีก 3 ปี ก็จะได้เรียนกับเพื่อนๆที่เป็นคนต่างชาติด้วยค่ะ อย่างแรกก็จะต้องมีทำ port ทั่วไปเหมือนกับคณะแพทย์อื่นๆเลยค่ะ กิจกรรมทั้งไปสอบแข่งในโรงเรียนนอกโรงเรียน แล้วก็มีพวกจิตอาสา แล้วก็ทำแข่งเคสที่เกี่ยวกับโครงการแพทย์ต่างๆค่ะ แล้วก็ทีนี้ก็จะต้องสอบตัว UCAT ค่ะ ก็คือเป็นเหมือนข้อสอบที่เอาไว้ใช้วัดระดับของแพทย์ค่ะ แล้วก็ตัว IELTS ด้วยค่ะ ก็สอบสัมภาษณ์ก็จะมีทั้งหมด 6 ห้องค่ะ เป็น 7 station ก็คือเราจะได้เข้าไปห้องละประมาณ 7 นาทีค่ะ แล้วก็เราจะได้พูดคุยกับอาจารย์ที่เป็นคนสอนเรา เขาก็จะมีทั้งห้อง role play ห้อง pressure แล้วก็จะมีที่เป็นข้อเขียนให้เราอธิบายรูปที่เราเห็นด้วยค่ะ เหมือนเขาก็จะ assess เราว่าเรารับความกดดันได้ไหม เรามีทัศนคติที่พร้อมจะไปเรียนในโรงเรียนแพทย์หรือเปล่าค่ะ คำถามที่จำได้แม่นที่สุดเลยก็คือเป็นห้อง role play ค่ะ เขาก็จะให้เรา role play ว่าเราเป็นนักเรียนแพทย์ แล้วมีเพื่อนๆในรุ่นของเราที่เหมือนถ่ายรูปภาพตัวเองที่ไม่เหมาะสมลงไปใน account สาธารณะ แล้วเราจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไร เพราะว่าฝั่งหนึ่งก็เป็นเพื่อน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นอาจารย์ แล้วก็เป็นคนไข้ที่อาจจะมาเห็น account ของเขาได้แล้วก็จะต้องเหมือนคุยกับเพื่อนเราก่อนว่าให้ take this down ก่อน ถ้าเกิดว่าเขาไม่โอเคหรือเขาไม่ยอมเราก็ต้องไปปรึกษากับ supervisor ต่อ ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเราก็คาดหวังไว้เยอะว่าเตรียมตัวมาเยอะเราก็อยากจะติดนะคะก็ตอนที่ติดก็ดีใจมากๆค่ะ มีสองท่านค่ะ คือมีญาติคนหนึงเป็นหมอฟันค่ะ เห็นเขาแบบว่าตั้งใจเรียนแล้วเขาก็พยายามมากๆ ตั้งแต่เรายังเด็กๆอยู่จนตอนนี้เขาก็เปิดคลินิกได้ทำอะไรที่เขาอยากทำของเขาค่ะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นแรงบันดาลใจของเรา แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็เป็นคุณหมอที่รักษาหนูมาตั้งแต่เด็กค่ะ หนูก็เป็นเด็กที่ป่วยบ่อยค่ะ ก็เลยไปโรงพยาบาลบ่อย แล้วก็มีความผูกพันกับเขามากๆทำให้รู้สึกว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจของเราค่ะ CICM อย่าง IP รุ่นหนึ่งก็จะมีแค่ประมาณ 30 คนนะคะ ถึงหนูจะมาจากโรงเรียนเล็ก แต่ว่าการที่เราต้องเรียนกับคนเดิมๆ แค่ไม่กี่คนใช้แล้วเวลา 6 ปี ก็กลัวว่าเราอาจจะเข้ากับเพื่อนไม่ได้ แล้วเราจะมีปัญหาหรือเปล่า หนูยังไม่ได้เข้าไปเรียนแต่ว่าได้ไปรายงานตัวมา แล้วก็ได้ไปทานอาหารกับเพื่อนๆ ก็ได้พูดคุยกัน ก็รู้สึกว่าความกังวลก็หายไปเยอะ เพราะว่าเพื่อนๆ ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็กำลังใจจากครอบครัวสำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าตอนแรกยังไม่ได้ฟันธงว่าจะเข้าคณะแพทย์นี้นี้เลย ก็หนูก็เตรียมตัว SAT เพื่อไปยื่นคณะอื่นๆด้วยค่ะ เหมือนช่วงที่เรายัง lost ยังไม่มั่นใจว่าเราจะไปสายไหนกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่ก็สำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าท่านก็จะบอกเราตลอดว่าไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสมากก็ทำให้เต็มที่แล้วก็เดี๋ยวผลลัพธ์มันก็จะตามมาเองค่ะ ก็เหมือนมันทำให้เราไม่ได้ give up กลางทางค่ะ อย่ากังวลมาก เพราะว่าถึงเราจะมีคู่แข่งเยอะ แต่ว่าถ้าเราตั้งใจจริง ๆ สุดท้ายผลลัพธ์มันก็จะออกมาเองค่ะ